สวัสดีครับ ถึงตอนนี้แล้วนะครับ น้องหลายๆคนก็น่าจะเก็บเนื้อหากันหมดแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่สนามจริงในอีกไม่นานนะครับ น้องหลายๆคนเนี่ยก็จะโฟกัสที่ข้อสอบ เก้า วิชาสามัญกับข้อสอบ GAT-PAT เพื่อที่จะใช้ในการยื่นสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยมันมีประเด็นใหญ่อยู่ สอง ประเด็นที่วันนี้เราจะมาคุยกัน ประเด็นแรกเลยนะครับก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในการออกข้อสอบตามหลักสูตรใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเรื่องใหญ่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในวิชาฟิสิกส์นะครับก็คือเรื่องของการหมุนนะครับซึ่งมีการตัดทิ้งทั้งเรื่องเลย แล้วก็เรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับก็คือมีการตัดวงจรทิ้งไปนะครับแต่ก็จะมีการเพิ่มบางเรื่องเข้ามานะครับเช่นเรื่องของฟิสิกส์อนุภาค ซึ่งจะเป็นแนวฟิสิกส์ทฤษฎีหรือว่าฟิสิกส์บรรยายนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยน้องคนไหนที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับฟิสิกส์อนุภาคเนี่ยก็ไปหาอ่านได้ตามหนังสือของสสวทนะครับแต่ประเด็นใหญ่เนี่ยที่วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผู้ออกข้อสอบ เพราะปกติแล้วครับในปีที่ผ่านๆมา สี่ วิชาหลักนะครับก็คือเคมีฟิสิกส์ชีวะแล้วก็คณิตศาสตร์เนี่ยคนออกข้อสอบเนี่ยคือจะเป็นสทศซึ่งสทศครับก็จะมีการไปเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาออกข้อสอบ แต่ว่าปีล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงผู้ออกข้อสอบจากสทศไปเป็นสสวทหรือว่าสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งน้องหลายๆคนก็น่าจะคุ้นชื่อนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนปรับปรุงหลักสูตรและก็ทำหนังสือเรียนให้น้องๆนั่นเอง คราวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะค่อนข้างกังวลถูกไหมครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่สสวทเนี่ยทำการออกข้อสอบ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยครับข้อสอบก็จะมีกรอบคล้ายๆเดิมเหมือนกับที่สทศออกมา ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยที่อยากจะให้น้องโฟกัสก็คือน้องไม่สามารถจะใช้ข้อสอบเก่าเป็น base ได้แล้ว เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงผู้ออกข้อสอบนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับมันมีการเผยแพร่ตัวอย่างข้อสอบออกมาโดยสสวทเอง ซึ่งสสวทเนี่ยครับก็คือได้ส่งตัวอย่างข้อสอบให้สทศเผยแพร่ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าแล้วตัวอย่างข้อสอบเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไร แล้วเราควรจะเตรียมตัวยังไงเพื่อรับมือกับข้อสอบที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ โดยพี่จะโฟกัสที่วิชาสามัญละกัน เราไปดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยครับ
ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างข้อสอบกันนะครับ นอกจากมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหา เปลี่ยนแปลงผู้ออกข้อสอบแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วยังสรุปมาว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนข้อที่ใช้ในการออกข้อสอบวิชาสามัญวิชาฟิสิกส์ด้วย โดยมีการเติมอัตนัยเข้ามา ห้า ข้อก็คือเป็นเติมคำครับมา ห้า ข้อด้วยกัน ซึ่งตัวอย่างข้อสอบอะครับที่สสวทส่งให้สสรสเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมดสองข้อด้วยกัน ก็คือจะเป็นเติมคำหนึ่งข้อ แล้วก็จะเป็นแบบปรนัยแบบ choice เนี่ยอีกหนึ่งข้อด้วยกัน เราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กันนะครับว่าแล้วการที่ข้อสอบแบบนี้มันบอกอะไรได้บ้าง แล้วข้อสอบจะแตกต่างจากเดิมยังไงอ่ะเรามาเริ่มดูที่ข้อแรกกัน นาราครับศึกษาเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่เป็นจุดและให้กำลังเสียงคงที่ แผ่คลื่นเสียงที่มีความถี่ สี่ร้อย เฮิรตซ์ออกมาทุกทิศทาง โดยนาราเนี่ยทดสอบการได้ยินเสียงของตนเองจากการที่ยืนอยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งซึ่งมีความเข้มเสียงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสิบเอ็ด วัตต์ต่อตารางเมตรกำหนดให้ความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงที่นาราได้ยินกับความถี่ต่างๆเนี่ยเป็นดังกราฟ และเขาก็ให้กราฟมากราฟหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ถามมีสองคำถามโฟกัสสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะครับก็คือระดับเสียงจะมีค่าเป็นเท่าใดแล้วก็นาราจะได้ยินเสียงดังกล่าวหรือไม่นะครับอย่างแรกเลยที่พี่จะพูดขอพี่ซูมมาที่ตัวโจทย์นะครับก็คือที่ผ่านมาเลยครับเวลาเราเรียนเรื่องพลังงานเสียงอันนี้จะอยู่ในเรื่องพลังงานเสียงนะครับเราจะพูดถึงปริมาณอยู่สี่ปริมาณด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งพลังงานเสียงสองกำลังเสียงสามความเข้มเสียงและสี่ระดับเสียงหรือระดับความเข้มเสียงนั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเราไม่เคยพูดถึงเรื่องความถี่เลยถ้าเป็นเรื่องความถี่มันจะเป็นเรื่องอื่นแต่อยู่ดีๆข้อนี้มีการเอาความถี่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมันไม่ได้มีการเอาเรื่องอื่นมายุ่งนะครับแต่อยู่ดีๆก็เอาปริมาณปริมาณหนึ่งซึ่งเป็นความถี่เข้ามาเกี่ยวข้องกับข้อนี้แล้วโจทย์ก็ให้กราฟมาซึ่งกราฟตัวนี้เป็นกราฟที่พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันพี่บอกตามตรงก็คือเป็นกราฟที่เทียบกันระหว่างระดับความเข้มเสียงกับความถี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ดูหัวกราฟดีๆเนาะ นะครับ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรบ้างเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะครับตัวแรกเลยก็คือโจทย์ถามระดับเสียงที่นาราได้รับเนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าใดซึ่งน้องหลายๆคนเห็นตรงนี้ก็น่าจะตอบได้ถูกไหมครับว่าถ้าพูดถึงระดับเสียงมันสามารถแปลงค่าจากความเข้มเสียงได้เลยใช่ไหมครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัวความเข้มเสียงกับระดับความเข้มเสียงครับ มันคือปริมาณปริมาณเดียวกัน แต่มันมีการแปลงค่าให้เข้าใจง่ายขึ้น ดังนั้นพี่ขอแปลงค่าก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเอาค่าเนี่ยมาวิเคราะห์ต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้ว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาครับ คืออะไรพี่ขอซูมนิดนึงเนาะ given โจทย์บอกมาว่าความเข้มเสียงครับมีค่าอยู่ที่หนึ่งคูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด วัตต์ต่อตารางเมตร ดังนั้นเนี่ยเราก็ทำการแปลงเป็นระดับความเข้มเสียงถูกไหมครับ ก็จะได้ว่าระดับความเข้มเสียงก็จะมีค่าเท่ากับสิบ log i ส่วนด้วย i ศูนย์นะครับ ซึ่งจะได้ว่า i ศูนย์เป็นค่าคงที่มีค่าอยู่ที่สิบกำลังลบสิบสอง วัตต์ต่อตารางเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ว่าเบต้านะครับจะมีค่าเป็นสิบ log สิบกำลังลบสิบเอ็ด แล้วก็หารด้วยสิบกำลังลบสิบสองนะครับ ซึ่งจะได้ว่าตรงตรงนี้ก็ตัดกันนะครับ ก็คือเป็นสิบเฉยๆ ก็จะกลายเป็นเบต้าหรือระดับความเข้มเสียงนะครับ จะมีค่าอยู่ที่สิบ log สิบ ซึ่งจะมีค่าอยู่ที่สิบ เดซิเบล ทันพี่ไหมครับ จากตรงนี้ปุ๊บเรามาดูที่ choice กันนะครับ เราจะได้ว่าที่ choice เนี่ยมันก็จะมีสิบ เดซิเบลอยู่สอง choice ด้วยกันนะครับ ก็คือ choice นี้กับ choice นี้นะครับ ซึ่งน้องก็ต้องคิดต่อไปว่าแล้วเราได้ยินเสียงหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าผลจากการทดสอบในการศึกษาเนี่ยคือจะได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียง มันเหลือแค่ choice สามกับ choice สี่แหละครั้นเรามาดูกัน เรามาดูจากกราฟที่เขาให้มาครับ น้องหลายคนก็อาจจะงงว่ากราฟนี้คือกราฟอะไรนะครับ เรามาวิเคราะห์กันก่อน มันคือกราฟระหว่างระดับความเข้มเสียงกับความถี่ถูกไหมครับ ตัวแรกเลยก็คือความถี่ที่นาราได้รับเนี่ยครับจะอยู่ที่ สี่ร้อย เฮิรตซ์ ดังนั้นสิ่งที่พี่โฟกัสก็คือพี่จะโฟกัสที่ สี่ร้อย เฮิรตซ์เป็นหลัก คราวนี้แล้วเส้นนี้คืออะไรไอ้เส้นที่มันยึกยือยึกยือที่เขาลากมาตรงเนี้ยคือเส้นอะไรนะครับซึ่งจะได้ว่าเส้นนี้เขาเขียนมาชัดเจนว่าขีดเริ่มการเปลี่ยนของการได้ยินเสียงซึ่งเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยแล้วการได้ยินกับการไม่ได้ยินมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเราพูดถึงการที่เราได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงเบาหรือเสียงดังเนี่ยครับมันจะขึ้นกับปริมาณตัวเดียวเท่านั้นถูกไหมครับก็คือเรื่องของระดับความเข้มเสียงแปลว่าถ้าเกิดเสียงมันดังมากก็มีโอกาสที่จะได้ยินแต่ถ้าเกิดเสียงมันเบามากๆมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่ได้ยินนี้ทันทีไหมครับ ซึ่งเราจะได้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยก็คือเราต้องวิเคราะห์ว่าเฮ้ยแล้วไอ้เส้นนี้มันแบ่งอะไรซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะแบ่งสองฝั่งถูกไหมครับก็คือแบ่งฝั่งนี้กับแบ่งฝั่งนี้ชัดเจนคำถามคือแล้วฝั่งไหนคือฝั่งที่ได้ยินเสียงล่ะ ซึ่งอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ถูกไหมครับว่าการที่จะได้ยินหรือไม่ได้ยินเนี่ยมันขึ้นกับว่าเสียงดังพอหรือเปล่าถูกปะดังนั้นเสียงดังแล้วดังเมื่อไหร่ก็คือเสียงมันจะดังครับเมื่อระดับความเข้มเสียงมันมีค่ามากถูกปะแปลว่าเส้นนี้เป็นเส้นแบ่งว่าถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้คือได้ยินเสียงแต่ถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้คือไม่ได้ยินเสียงนั่นเองทันพี่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดสมมติมันเป็นความถี่ค่าอื่นเราก็ต้องไปมองที่เส้นเส้นอื่นก็คือเส้นความถี่ตัวอื่นว่าจะได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงนั่นเองแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็วิ่งไปดูไหมครับว่าจุดเปลี่ยนของการได้ยินกับการไม่ได้ยินเนี่ยมันคืออะไรซึ่งเราจะได้ว่ามันคือที่ระดับความเข้มเสียง ยี่สิบ เดซิเบลแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดเราโฟกัสที่ ความถี่ สี่ร้อย เฮิรตซ์ครับ เราจะได้ว่าถ้าเกิดระดับความเข้มเสียงครับมันมีค่ามากกว่า ยี่สิบ เดซิเบลแปลว่า ได้ยินนะครับแปลว่าได้ยิน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ระดับความเข้มเสียงของเราเนี่ยมันน้อยกว่า ยี่สิบ เดซิเบลนะครับก็คือเราจะไม่ได้ยินเสียง ซึ่งย้อนกลับมานะครับก็คือสิ่งที่นาราได้ยินเนี่ยก็คืออยู่ที่ความเข้มสิบ เดซิเบลเท่านั้นเองไหมครับระดับความเข้มสิบ เดซิเบลแปลว่ามันน้อยกว่า ยี่สิบ เดซิเบลถูกไหมครับก็แปลว่านาราเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงดังนั้น choice ที่ถูกต้องในข้อนี้คือ choice สี่ครับ คราวนี้ย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาที่โจทย์เรารู้แล้วว่าคำตอบมันคืออะไรแต่คำถามคือจากโจทย์มันบอกอะไรเราได้บ้างหนึ่งเลยคือถ้าเกิดสมมุติเราเรียนฟิสิกส์อะครับน้องส่วนใหญ่จะโฟกัสที่สูตรถูกไหมครับว่าเราต้องจำสูตรให้ได้แล้วก็ใช้สูตรให้เป็นถูกไหมครับแต่จากข้อนี้เนี่ยมันไม่พอและการที่จำสูตรได้และใช้สูตรให้เป็นซึ่งอันนี้เป็น signature ของสสวทเลยคือเขาอะครับจะไม่ได้เน้นให้เราจำสูตรให้ได้อย่างเดียวแต่ต้องเน้นให้เราเนี่ยตีความอะไรบางอย่างให้ออกให้ได้ด้วยโดยเขาจะเน้นเป็นกราฟซึ่งกราฟเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบที่พี่ชอบพูดว่าให้หาแค่ความชันหรือพื้นที่ใต้กราฟแต่เราต้องมาวิเคราะห์กราฟมันจะมีอะไรแปลกๆมาให้เราวิเคราะห์ครับอย่างเช่นแบบนี้เราต้องรู้ว่าโอเคถ้าเกิดสมมติเหนือเส้นนี้มันมีความหมายว่าอะไรคือมันต้องคิดต่อไปเรื่อยๆดังนั้นสิ่งสำคัญเลยครับถ้าเกิดน้องอยากจะทำข้อสอบวิชาสามัญปีหกสี่ให้ได้เนี่ยน้องต้องแม่นพื้นฐานคืออย่าไปอ้างอิงข้อสอบเก่าพอน้องเห็นแล้วถูกไหมครับว่าข้อสอบข้อนี้เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างข้อสอบที่ออกโดยสสวทนะครับมันบิดไปจากเดิมค่อนข้างเยอะแล้วมันมีอะไรใหม่ค่อนข้างเยอะก็คือน้องต้องคิดตามค่อนข้างเยอะแต่ถามว่ามันเกินหลักสูตรไหมมันก็ไม่ได้เกินหลักสูตรแต่อย่างที่พี่บอกครับมันต้องมีการตีความเช่นอย่างเงี้ยสี่ร้อยเฮิรตซ์มันมีการบ่งบอกอะไร แล้วกราฟเนี่ยเหนือเส้นใต้เส้นหรือว่าเส้นเนี่ยมันบ่งบอกอะไรก็คือต้องตีความให้ได้อันนี้คือตัวสำคัญเลยครับสำหรับข้อสอบข้อแรกโอเคไหมครับ อ่ะจบนะครับอันนี้คือข้อแรกอธิบายไปเรียบร้อยแล้วก็มีสองคำถามนะครับอาจจะเล็กนิดนึงน้องบางคนอาจจะมองไม่เห็นโอเคไหมครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อจะเป็นอัตนัยนะครับหรือว่าเป็นเติมคำนั่นเองนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับเป็นจะเป็นเรื่องของไฟฟ้ากระแสตรงนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับต่อวงจรไฟฟ้าโดยนำแบตเตอรี่หนึ่งก้อนที่มี อี เอ็ม เอฟ คำนี้เป็นคำใหม่นะครับก็คือความต่างศักย์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดน้องงงเนี่ยไม่เป็นไรเราดูที่หน่วยได้นะครับว่าหน่วยมันเป็นหน่วยโวลต์มีค่าหกโวลต์ความต้านทานภายในเนี่ยสองโอห์มนะครับต่อเข้ากับตัวต้านทานภายนอกสามตัวดังแผนภาพก็คือให้รูปมานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่ะมีการเอาแปดโอห์มมาต่อตรงนี้ก็คือระหว่างจุด เอ บี และยังต้องการให้มีกระแสไฟฟ้าไหลเท่ากับตอนแรกนักเรียนจะต้องใช้แบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่มี อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่นะครับโดยให้ความต้านทานภายในมันมีค่าเท่าเดิมสังเกตนะมันมีสองเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์ก่อนเป็นยังไงและเหตุการณ์หลังเป็นยังไงและเหตุการณ์หลังมีการเอาเหตุการณ์ก่อนมาใช้ถูกไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าต้องการให้กระแสไหลเท่าเดิมเราเลยต้องมองก่อนกับหลังดังนั้นเรามาดูกันว่าก่อนมองยังไงนะครับก็จะได้ว่า at before ซึ่งจะได้ว่า before ก็คืออ้างอิงวงจรนี้ได้เลยนะครับซึ่งวงจรนี้เนี่ยพี่จะเรียกว่าวงจรอนุกรมแท้ก็คือมันมีแต่การต่ออนุกรมอย่างเดียวดังนั้นก็จะค่อนข้างง่ายถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นวงจรอนุกรมแท้เนี่ยจะมีกระแสตัวเดียวคือกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานทุกตัวเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันและเท่ากับกระแสที่ออกจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าด้วยนะครับก็จะเป็นไปตามกฎของโอห์มถูกไหมครับก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ ถูกไหมครับซึ่งจะได้ว่า ค่าของความต้านทานรวมครับจะอยู่ที่เท่าไหร่สองบวกสองเป็นสี่บวกสี่เป็นแปดแล้วก็บวกกับสองเป็นสิบสามารถบวกกันได้เลยนะครับเพราะเป็นการต่อแบบอนุกรมก็คืออยู่ที่สิบโอห์มถูกไหมครับและแหล่งจ่ายไฟฟ้ามีค่า อี เอ็ม เอฟ หรือว่าค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่หกโวลต์นะ ก็จะได้ว่าหกเท่ากับ I แล้วก็คูณสิบ นะครับ เราจะได้ว่าค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดหก แอมแปร์อันนี้คือกระแสไฟฟ้าที่เขาต้องการเอาไปใช้ในตอนหลังถูกไหมครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาอะครับมีการเอาตัวต้านทานที่มีค่าแปดโอห์มเนี่ยมาทำการต่อเชื่อมระหว่างจุด A กับจุด B แบบนี้ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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 อยู่ที่แปดโอห์มซึ่งเราจะได้ว่าจากวงจรเดิมเนี่ยที่เป็นวงจรอนุกรมแท้มันมีการเอาแปดโอห์มมาต่อแบบนี้เราก็ต้องวิเคราะห์วงจรให้ได้ว่าลักษณะวงจรมันจะเป็นยังไงถูกไหมครับซึ่งจะได้ว่าลักษณะของวงจรก็จะกลายเป็นวงจรขนานก็คือไอ้สามตัวเนี้ยยังคงต่ออนุกรมกันเหมือนเดิมแต่มาขนานกับไอ้ตัวนี้และสุดท้ายไปอนุกรมกับไอ้ตัวนี้ทันพี่ไหมครับแล้วเราต้องค่อยๆไล่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันรวมกันได้เท่าไหร่นะครับเราเริ่มจากสามตัวแรกก่อนหนึ่ง สอง สามก็คือจะได้ว่าสองบวกสี่บวกสองเป็นแปดโอห์มถูกไหมครับซึ่งจะได้ว่าแปดโอห์มมาต่อกับแปดโอห์มแบบขนานถ้าเกิดสมมติว่าค่าความต้านทานที่มีค่าความต้านทานเท่ากันเนี่ยมาต่อขนานกันเราจะสามารถจับค่าความต้านทานตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยหาสองได้เลยนะครับก็คือจะได้ว่าไอ้ก้อนเนี้ยแปดโอห์ม มาเจอกับแปดโอห์มตัวนี้มันจะกลายเป็นสี่โอห์มก็คือเป็นแปดหารสองได้เลยนะครับและสุดท้ายไอ้แปดหารสองคือเท่ากับสี่นะครับมาบวกกับสองโอห์มของแบตเตอรี่ก็คือจะกลายเป็นหกโอห์มนั่นเองอันนี้คือตอนหลังแหละนะครับอันนี้เร็วไปไหมเอ่ย ไม่น่าเร็วไปนะเพราะตอนนี้น้องหลายๆคนน่าจะต้องพร้อมเข้าสู่สนามสอบไปแล้วนะครับ เก็บเนื้อหากันมาครบแล้วเนาะก็จะได้ว่าตอนหลังก็ยังคงเหมือนเดิมเลยก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ แต่เราจะทำการหาตัว V ตัวเดิมแต่เราจะทำการหาค่าของ V หรือค่าของ อี เอ็ม เอฟ ตัวใหม่ว่าจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ไหมครับเมื่อกี้เราทำการรวมค่าความต้านทานแล้วได้ค่าความต้านทานรวมอยู่ที่หกโอห์มถูกไหมครับและเราจะได้ว่าเราต้องการกระแสให้มันไหลเท่ากับตอนแรกก็คือให้มันไหลเท่ากับ ศูนย์จุดหก แอมแปร์ดังนั้นเราเลยจะได้ว่าค่า V นะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับแล้วก็คูณกับหกซึ่งจะมีค่าอยู่ที่ สามจุดหก โวลต์นั่นเองจบแล้วข้อนี้ ซึ่งถามว่ายากไหมถ้าถามพี่มันก็ไม่ยากแต่ ถ้าน้องจำคือน้องสังเกตดีๆนะครับข้อสอบของสสวทเนี่ยมันจะไม่ใช่ขั้นเดียวจบแต่มันจะมีการเราต้องคิดเหมือนเราต้องไล่ลำดับดีๆครับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เราต้องทำอะไรเพราะว่าข้อนี้เราต้องเริ่มทำจากตอนก่อนก่อนก็คือก่อนที่เราจะเอาแปดโอห์มเนี่ยมาต่อมันมีการไหลของกระแสยังไงนะครับและก็ต้องไปหากระแสค่านั้นเพื่อเอามาใช้ต่อและพอเอาแปดโอห์มมาต่อเนี่ยครับมันก็จะมีการต่อที่เปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องดูให้ออกว่าเฮ้ยแล้วการต่อที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันทำให้ผลที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะครับซึ่งถามว่าข้อนี้ยากไหมบางคนจะมองว่ายากแต่บางคนก็จะมองว่ามันไม่ได้ยากถ้าเกิดเราแม่นพอว่าการไหลของกระแสเป็นยังไงซึ่งสิ่งที่พี่เน้นย้ำมากๆเลยนะครับในเรื่องของไฟฟ้ากระแสตรงหรือว่าในเรื่องวงจรไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยก็คือน้องต้องเข้าใจวงจรอนุกรมแบบล้วนๆนะครับซึ่งพี่เรียกว่าอนุกรมแท้กับวงจรขนานแท้ก็คือมีแต่ขนานอย่างเดียวเนี่ยให้แม่นก่อนเราถึงจะสามารถทำวงจรลักษณะแบบนี้ซึ่งพี่เรียกว่าวงจรผสมเพราะเราจะเห็นดูไหมครับว่าวงจรนี้มันเป็นวงจรที่ผสมระหว่างอนุกรมกับขนานถูกไหมครับซึ่งจะเห็นว่าอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอนุกรมเห็นปะต่อกันตรงๆแต่ถ้าเกิดเอาตัวนี้ มาต่อกับตัวนี้มันจะกลายเป็นวงจรขนานแล้วนะครับซึ่งก็ทำให้น้องเห็นถูกไหมครับว่าลักษณะการออกข้อสอบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยหนึ่งเลยพี่ขอสรุปเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือเราอย่าโฟกัสแต่สูตรอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอย่างข้อสอบข้อที่แล้วเนี่ยมันมีการให้ข้อมูลซึ่งเราต้องคิดจากข้อมูลที่เขาให้มาและเอาข้อมูลไปตีความเพื่อหาคำตอบอันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับกับข้อนี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของการเรียงลำดับน้องต้องเรียงลำดับดีๆว่าสิ่งที่น้องควรจะทำก่อนหลังคืออะไรนะครับซึ่งข้อนี้มันจะยากสำหรับน้องที่อยากจะทำทีเดียวจบมันไม่สามารถทำได้เพราะต้องหาให้เจอก่อนว่าตอนก่อนเป็นยังไงและก็ตอนหลังเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยเป็นอีกสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำข้อสอบวิชาฟิสิกส์นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างข้อสอบทั้งสองข้อสิ่งสำคัญนะครับที่จะเน้นย้ำไปเรื่อยๆนะครับก็คือเก็บเนื้อหาดีๆแล้วก็พยายามเข้าใจเนื้อหาครับคือหลายๆคนเนี่ยเรียนวิชาวิทยาศาสตร์โดยใช้ความจำเป็นหลักซึ่งน้องก็เห็นดูไหมครับว่าทั้งสองข้อนี้มันแทบใช้ความจำไม่ได้เลยมันต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็มีการคิดวิเคราะห์มีการเอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาไปตีความเพิ่มนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของข้อสอบของสสวทเลยดังนั้นก็ขอให้น้องโชคดีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องหลายๆคนนะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Syntax Online นะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ